สวัสดีค่ะ ชื่อมะลิตั้งสุวรรณนะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะ ศึกษาศาสตร์ วิชาเอกปฐมวัยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ สะดวกมากๆสำหรับ ผู้ที่ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ส่วนสถาบันไทยยูเนี่ย เป็นผู้ช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องให้คำปรึกษาเรื่องลงทะเบียน เรื่อง การสอบ เรื่อง หลายๆอย่างค่ะ ทุกๆอย่างเลย ก็ การเรียนที่นี่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากสำหรับการสอบออนไลน์นะคะ มีให้เลือกถึง 3 แผนเลย ทั้งแผนก1ก2หรือว่าก3นะคะ ก็คือ เป็นการเรียนที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ